สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กันกิตติมาสาวบ้านดอนกัน มาแถวบ้านน้ำพลงามค่ะ ทีนี้ก็มาเห็นเขาเจ้ากำลังเอาควายออกไปเลี้ยงค่ะ อันหาเลาะค่ะ หาเลาะก็เลยเห็นควายค่ะ ควายอันคลองนี้มีแต่หนาใหญ่ๆเลย
เน่เน่เน่
มีแต่อันเขาเขาใหญ่ๆ หนอกใหญ่เนาะ โอ้ เอาไปเลี้ยงใส่คะ
ไปโคกเลยนะ
ไปโคกนี่ เอาตัวนี้มีท้องบ่คะนี่
เออมันยังมีเท่ามีสามตัว
มีท้องสองตัว
สาม
สาม โอ้ ท้องสามตัว ขายแล้วบ่ปีนี้
ยังบ่ขาย
ยังบ่ขาย ได้จักตัวปีนี้คะ
มันได้ก้อนละตัวนึงมันแต่ว่ายังมีสาม
ตัวหนึ่ง ยังอีกสามโอ้ <laughs> ยังอีกสามสันได้อีกอันได้บางใดคะตัวน้อยนี่
ได้ สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์โอ้ ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวผู้
โอ้ได้ตัวผู้โอ้เอาไปเลี้ยงน้ำดอนนี้บ่คะ
เออไปดอนนี่เลย
โอ้ พอดี โอ้
ทุกปีเขาก็ขี่แหละเขาก็มาถ่ายรูปเอา
บ่คะ
ปีนี้
ขี่ตัวใดคะขี่ตัวใด
ถ้าปีนี้เขาไปยังบ่ขี่
ตัวนี้บ่ตัวผู้นี่บ่
ไม่อยากตื่นกล้องคน
ตื่นกล้องบ่
เออก็เขาขี่หัน
เตี้ย โอ้ตื่นกล้องบ่ซั่น
ถ่ายใกล้แล้วมันอยากตื่น
อยากตื่นเตี้ย
มันก็ย่านเขาตกเห็นว่ามันตื่นเขาก็ย่านเขาตก
หาตื่นพันแล่นได้เตี้ย
เออ
มีมีจักเจ้าคะอยู่ มีหลายเจ้าอยู่บ่
เจ้าเดียวแล้วมานี่ดิ
อันเจ้าอื่นเด้
เจ้าอื่นเขาไม่ได้เอามา
มีมีหลายคอกอยู่บ่คะ
ก็มีอยู่
โอ้มีอยู่สันเอาควายทองนั่นจักปีละคะนะ
ประมาณสามปีกว่านี่ละ
สามปี สูงร้อยอัน แม่นร้อยอันเท่าไหร่เพียงเอื้อคนได้หะเนาะ เพียงเอื้อคนได้หะ
เออสามปีนี่ละ สามสิบร้อยสี่สิบนี่ละ
ร้อยสี่สิบมิละติ โอ้ควายคืออัน ควายอันนั้นบ่คะผสมพันธุ์ใด
มันผสมพันธุ์ทั่วไปนี่แหละ
พันธุ์ทั่วไป
แต่ว่ามันเป็นควายพระราชทานมาก่อน
โอ้ควายพระราชทาน
เออเลี้ยงเลี้ยง
โอ้สมพอโครงสร้างมันจังอันกระดูกมันใหญ่เนาะ
เออ ตัวเดียวน่ะแม่แม่ใหญ่โค่นมัน
แม่ใหญ่โคนนะ
เออเป็นนั่นควายพระราชทาน
วันนี้อันบ่ได้เอาพ่อพันธุ์ทางอื่นมาผสมเนี่ยบ่คะ
ก็เอามาอยู่
เอาหยัง เอาพันธุ์ใดรุ่นใด
กับพันธุ์นี่แหละแต่ว่าเป็นพันธุ์ทั่วไปอยู่เออไป
พันธุ์ทั่วไปแต่แต่อันแต่อามาหันพันธุ์ใหญ่อยู่
เออใหญ่อยู่
แต่ยังพอได้หาอันพ่ออันพ่อพันธุ์ที่ว่าอันสายพันธุ์ใหญ่เนาะ
เออบ่บ่ได้หาฟันอัน
เอามาใส่ ถ้าแม่เอามาใส่นี่ข้างขนาดนี้พอไอ้ผู้ใดมึงแม่ผู้ใด
เออ พอพันธุ์นั้นจากฟาร์มให้ผมก็ได้เอามา
บ่
อืม
จากฟาร์มบ่ได้เอามา
อืม
แต่แต่แม่มันหันอันโค้งมันได้แล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าเป็นควายพระราชทานเพิ่นเอามาให้เลี้ยงบ่พอ
เออ เออเพิ่นเอามาให้เลี้ยงอะไร
วันนี้กับอันปันลูกบ่หรือเอาเลย
แต่ก่อนเพิ่นมาเอาลูกแล้วบัดนี้เพิ่นว่า มีผู้คืนให้เพิ่นเอาเงินคืนแล้ว
โอ้เอาเงินคืน
ครับ
แปลว่าเป็นโครงการอันนี้ไปเลย
อืม
จ่ายเงินไปเลยแล้วก็คือบ่ได้เอาคืน
เออ
โอ้
แม่โคตรมันตัวประแขนคออะไร
บ่แม่โคนนะ
เออ เออ
โอ้ตัวมาแขนคออันนี้แม่โคนซะ มีควายเธอจักตัวพอ
ฮะ
ทั้งเบิดนี้จักตัวควายเถอะ
ทั้งเบิดมันมีห้าตัวทั้ง
ห้าตัว
ตัวใหญ่สอง
ตัวใหญ่สอง
ตัวเถอกัน
โอ้ ตัวใหญ่สองพ่อไม่จะขายบ่ควายเถอะหัน
บ่ยังบ่ขายอยู่
ยังบ่ขาย
นี่นี่นะ
ยังอยากเลี้ยงอยู่เนาะ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่
ยังอยากเลี้ยงอยู่ว่าซั่น
ไป
บ่ทันได้อยากขายว่าซั่น นี่ถ่ายบรรยากาศกินหญ้าไปน้ำพร้อม
เออตัวแม่เจ็ดตัวแม่หัน
เลาะไปพร้อม ตัวแม่เจ็ด
เออ
ตัวแม่เจ็ด
มันมันมีท้องอยู่สี่อัน
มีท้องอยู่
สามตัวยังอยู่เลยดิ
สามตัว
แต่ว่ามันคลอดไปตัวนึง
โอ้ โห สูงร้อยสี่สิบผู้ใดพอเนาะ
เออร้อยสี่สิบเลย
คุณน่ะ
เออตัวผู้หัน
ตัวเมียคือกันมันก็ทรงสูงอยู่ได้พอไอ้นี่
เออ ตัวเมียมันก็สูงอยู่มันก็เด็
ค่ะ สามตัวที่มีท้องนี่จะออกมาสามตัว
โอ้
ตักทั้งหมดตักตัวพอนี่
รวมหมดเดี๋ยวนี้สิบสอง
สิบสองอีกสามตัว เพื่อได้ลูกอีกสามตัวเนาะ
เออไหนไหนไหน เฮ้ย ไหนไหนไหน
ถ่ายควายพออันพอเอาไปเลี้ยงพอเลี้ยงดอนไหน
นี่นะ
พุ้นบ่พุ้นบ่
เออ
ดอนนั้นบ่
น้ำร้อนนี่แหละน้ำหัวหน้านี่แหละ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ เนี่ยไปแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะจ้า
คนก็มาถ่ายเรื่อยอยู่
จ้า
เข้าไปถ่ายเอา
ค่ะ
ออกรถพูดอะรถคนคน
ค่ะค่ะ
ถ่ายเอา
ค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า
ไปดิ ไปเพิ่งไง เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเสื้อสีแดง เพิ่นว่า
เอาวาซิล่าค่ะมาเห็นฝูงงัวอยู่ได้บ่นี้ของไผครับฝูงงัวนะ ต่ออีกกอกหนึ่งก่อนค่ะเลย
เออ
กินหญ้าอันเพิ่นไทยเพิ่นอันเพิ่นเกี่ยวใหม่ๆมื้อเช้าไม่บ่พอนี่ เกี่ยวใหม่ๆมื้อเช้านี่ว่าซั่น นี่ผู้ใดฝูงงัวค่ะ อันนั้นมันอัน เพิ่นเลี้ยงขุนบ่หรือว่าใดนะ
บ่บ่เลี้ยงคนแล้วมัน เป็นงัวลาดเท่านี้ล่ะ
งัวลาดบ่ โอ้ งัวลาดนี่ล่ะติ
เออบ่ได้
ผู้ใดผู้ทางกินแล้วพอเนาะ
แต่ว่าเพิ่นผสมเทียมมันพันธุ์ใหญ่ขึ้นมา
โอ้เพิ่นผสมเทียม
เออ
โตมันก็เลยใหญ่ขึ้นมา
เออ
โอ้ ผสมเทียมโตก็เลยใหญ่ขึ้นมาว่าซั่น
เออลูกมันน่ะมันผสมเทียม
ค่ะ โอ้ยืนบังกองพอดี เห็นคนแปลงหน้า เห็นคนแปลงหน้า ยืนเบิ่งเลย ตอนนั้นทายอันอันย่างไปเนาะบัดนี้เห็นคนแปลงหน้าแล้วยืนเบิ่งบัดนี้ เอามากินอันหญ้าอันเกี่ยวใหม่ เพิ่นเกี่ยวเขานะ พอดีเกี่ยวเขา กินหญ้าอ่อนเลย กินหญ้าอันเฟืองเกี่ยวเขา เห็นคนแปลงหน้าเด้อเบิ่งเนาะ ย่างไปตอนใดเนี่ยเบิ่งนะฮะ ว่าจะไปไทยงัวเดี๋ยวควายเดี๋ยวยืนเบิ่งอยู่ ดิ ยืนเบิ่งอยู่ เดี๋ยวไปแล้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 ว เขาโค้งนะตัวนี้คุณนะตัวนี้เขาโค้งโค้งโอ้เขาโค้งอันนี้ คุณนะ เขาโค้งกวนหมูขนาดเลยไม่ให้หมูมาไกลเลย แม่นบ่เจ้าอันเจ้าคอกพ่อตัวนั้น ตัวเขายาวนะ เขาใหญ่นะ แม่คอกเลย โอ้พ่อพ่อมันจะเป็นอันเนาะพ่อไม่ให้ไผ่มาไกลเพิ่นเลย เป็นเจ้าคอกเลยสัน
แม่โคตรมันละโตแขนคอมัน
แม่โคนแม่โคนใหญ่ แม่โคนใหญ่เลยเจ้าคอก โอ้แพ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 ้เอามาเลี้ยงจักปีแล้วพอ
สาม
สิบสาม โอ้สิบสามปี
ตัวแต่ว่ามันได้ลูกแปดตัวละ
ได้ลูกแปดตัวละ โอ้ สิบสามปีได้ลูกแปดตัว โอ้ สิบสามปีได้ลูกแปดตัว ดูดิ ลูกทั้งหลายแหล่ ลูกข่อยทั้งหลายแหล่นี่ลูกข่อยเบิดทั้งหลายแหล่นี่ วันนี้ก็ได้ลูกเมียอีกก็ได้ลูกอีก ตัวเมียตัวเมียมันจะแผ่ลูกตัวเมียจะแผ่ จะได้ลูก โอ้ ยังอีกสามตัวกำลังท้องนะ จะได้ คนเลี้ยง ผู้หนึ่งเลี้ยงงัวผู้หนึ่งเลี้ยงควาย แล้วลูกแฝดสองตัวโอ้
ตามนั้นเจ้าของคนผู้ดี
ได้ลูกแฝดของงัวตัวนี้ ผสมแบบใดคือได้แฝด
เจ้าไปสมเสร็จแล้วบ่จักปล่อยไปเนาะ
ปล่อยไปติ
อ่า
ป้าได้ลูกแฝดมาสั่น พูดได้การได้ได้ลูกแฝดงัว
ตัวขาวก็ตัวแดงในฟากกันเลย
ขาวกับแดง
เออ
ได้ลูกแฝดไปเดี๋ยวไปถ่ายไกลๆก่อนค่ะงัวให้ลูกแฝดว่าซั่น เนี่ยลูกลูกแฝด ได้ลูกแฝดก็ได้เร็วเลยเนาะก็ได้หลายเร็วเนาะลูกแฝด เลี้ยงจักปีแล้ว แปดตัว หลายปีแล้วเลี้ยงนะ ขายไปน้ำ ขายไปน้ำแม่นบ่ โอ้ เพิ่นมีอันมีอัน มีอันทุนทรัพย์เป็นตัว ส่งลูกเรียน <laughs> เลี้ยงหลายปีแล้วว่าซั่นเพิ่นน่ะเด้ กินหญ้า ตัวนี้ให้ลูกลูกอันเฟดได้ซั่นมีท้องบ่คะในท้องนะ มีท้องบ่ อ้าวบ่แฝดอีกบ่ ป้าทำแฝดอีกจ้าก็หมานหันเนาะ พุ่นน่ะเออว่าซั่น <laughs> ท้องใหญ่บ่แม่นแฝดอีกบ่ โอ้ ปีละสองละสองสองปีก็สี่ตัวพุ่น ท้องใหญ่กว่าปีก่อนบ่ หันเดซันบ่แม่นแฝดอีกแล้วบ่ซั่น อันลูกแฝดหันเทิงแล้วแม่ โอ้ แม่อีกต่างหาก ผู้เดลูกแฝดกับแม่ได้บ่ซั่น ปีแล้วนี่ได้ตัวเดียว ปีก่อนได้ลูกแฝดสองตัว ปีนี้เดี๋ยวสิบแฝดสองมานี่ ท้องใหญ่ขนาดว่าสันยังได้แฝดอยู่ว่าสัน เดี๋ยว เลี้ยงงัวเนี่ยมีความสุขเลยเนาะ หล่อทงหล่อคัง เอาเปมาแขวนตามต้นไม้เด้ <laughs> บ่โอ้เข่ายังมีอยู่ยังเลาะอยู่เนาะยังลัดอยู่ ถ้าเข่าแล้วแล้วก็ได้การเลยเนาะเอาเปมาแขวน ลัดลัดไปทางหน้าไปทางหน้ากันลัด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 ไว้ เพิ่นพากันเลี้ยงงัวกับเลี้ยงควายหมดเลย เลี้ยงงัวกับเลี้ยงควายลัดเข่าอันเข่ายังเขียวยังพอได้เกี่ยวก็มี พูดแล้วหาแล้วพูดแล้วสัน จังสิได้อัน ได้นอนแขนปีสว่างอยู่เลยนะตัวนี้อุบาท แฝดปีนี้ท้องใหญ่ขนาดสันว่าปีละ ปีก่อนได้สองลูกปีเมื่อกี้ได้ลูกหนึ่งปีนี้ท้องอีก ท้องมานใหญ่ขนาดแฝดแล้วดอก สงสัยคนละ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ทีนี้ก็จะลากลับแล้วค่ะ ลาจริงๆค่ะทีนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา แค่นี้ก่อนค่ะ ขอจบครบกระบวนการนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า